นี่คือคุณพ่อที่คิดจะตั้งตัวด้วยธุรกิจถั่วเหลือง แต่พอไม่ยอมพออะไรฮิตก็แตกลายธุรกิจออกไป ทาเล็บ บิงซู นวดเท้า ซึ่งไม่ได้ไปด้วยกันเลย ธุรกิจก็เลย เคยถามตัวเองบ้างไหมพอว่าจริงๆแล้วถนัดอะไร
ถั่ว
พอเลยต้องตัดสินใจตัดเลยอะไรที่ไม่ถนัด แต่อย่าเพิ่งท้อ ไปเลย ไปพัฒนาแล้วเพิ่มมูลค่ากับสิ่งที่ตัวเองถนัดออกมาเป็นน้ำนมถั่วเหลืองที่มีคอลลาเจน เป็นครีมถั่วเหลืองที่ทาได้ทั้งมือและหน้าเป็นวิตามินสกัดจากถั่วเหลืองสำหรับผู้มีอายุ ธุรกิจของพอก็จะได้วิ่งไปกับเขาสักที โอ้โห พอมีคุณธรรมกับเขาด้วยขนาดไม่มีใครเห็นนะเนี่ยอ่ะไปต่อ แต่ถ้าต้มยำกุ้งมาอีกแล้วฮะ ได้เวลาลอยตัวสิครับหมดตัวแล้วสินะ แต่พอเขาได้เตรียมแผนรับมือไว้แล้วฮะหนึ่งในนั้นก็คือขยายตลาดไปต่างประเทศทำให้ฉุดต้านแรงโน้มถ่วงได้นะครับ พอเพียงแค่รู้จักนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้เพื่อให้ธุรกิจยั่งยืน SCG ก็เช่นกันจนทำให้ธุรกิจอยู่รอดเติบโตยั่งยืนมากว่า100 ปี และที่สำคัญ ทั้งหมดเนี่ยยังนำไปใช้กับธุรกิจอื่นๆได้อีกเยอะมากเลยนะครับ ซึ่งไม่ใช่แค่ถั่วแน่นอนนะครับ คุณก็ทำได้ ลองไหมครับ